สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ที่แปลงปลูกอ้อยเฮาสามไร่ร้อยตันครับผม วันนี้มาซ้อมครับผมมาซ้อมลำ ซ้อมลำอีกเทื่อนึงครับผม หลังจากรอบที่แล้วได้ซ้อมไปแล้วฝั่งพูนครับ ที่แรกว่า จะซ้อมแค่นั้น แต่บังเอิญว่ามาเอาหญ้า นี่ครับมาเอาหุ่นหญ้า แห้งขุดไปเรื่อยแห้งพอครับผมก็เลยเอ้า มันจะสีมันบ่ได้ลอยแท้ครับก็เลยมาซ้อมอีกเทื่อนึง นี่อันนี้คือคือแผนหนึ่งครับผมมาซ่อมลำ แผนสองก็คือซ่อมหนออ่าที่ผมถ่ายคลิปก่อนไปซ่อมหนอ ซ่อมที่เพาะใส่ถุงครับเอามาซ่อมตัวนั้น ตอนนี้ก็ซ่อมลำพอมันมันห่างแห้งครับผมก็เลยต้องซ่อมลำแต่ตัวที่ประมาณห้าสิบเซนนี่เราจะเอาหนอมาซ่อม หนอที่เราเพาะไว้อะ ในถุงอะเอามาซ่อมตัวนั้น นี่ก็ คันแนมไปจังซี่นะครับนี่ คันแนมจังซี่นี่ ก็เบิ่งหน้าตายครับเบิ่งขนาดงามอยู่ แต่แนมไปจังซี่นี่แบบบางบางแห้งครับบางตาเลย บางตาเลยจักลอยอยู่ไสแหละ เดี๋ยวไปเรื่อยครับผมให้โอกาสเขาแตกก่อนในจังหน่อย แล้วก็ เดี๋ยวสิดูแลตามขั้นตอนต่อไป เป็น step ไป เป็น step ไปเรื่อยๆ ก็เคยปลูกอ้อยมาหลายปีแล้วครับ มันก็บ่ทะลุเป้าหมายเพื่อก็ เลยต้องอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆคันเฮ็ดคือเก่ามันก็ได้คือเก่าครับผมเราต้องเฮ็ดแบบใหม่ไปเรื่อย ถึงมันสิบ่ได้เพิ่มแต่ก็บ่ให้ขาดเก่ามันก็บ่ขาดทุนครับผมถือว่าเป็นบทเรียน ที่เราศึกษาไปเรื่อยๆ มันก็ต้องมีแหละหลายคนที่เฮ็ดได้แหละ ผมว่า หลายคนเขาก็อันนั้นดูจักได้แท้ได้ตัวบ่ฮู้แหล้วครับก็เลยอยากคิดแต่ของเบิ่งว่ามันได้คืออีหลีบ่ แต่ก็ปลูกแต่เก่าก็มันก็งามอยู่เด้แต่ได้แค่ยี่สิบ ยี่สิบน้อยๆ คือการปลูกที่ถ้าปลูกที่นี่ มันได้อยู่ครับเพราะเห็นคนในบ้านเขาเคยได้อยู่ไร่ละยี่สิบห้าตัน แต่อันนั้นเขาปลูกอยู่ประมาณ เม็ดหนึ่งครับตอนคือเป็นผานชักลองปลูกมันมก ประมาณเม็ดหนึ่งได้อยู่ครับไร่ละยี่สิบห้า อันนี้ผมปลูกอยู่ที่เม็ดสามสิบ ว่ามันสิได้บ่ปลูกห่างขึ้นแต่คือเขาสิให้มันงามไงก็คือเขาจะให้มันหนาในช่วงนี้ครับหนาในช่วงนี้ หนาช่วงนี้ก็เว้นช่องว่างตัวนี้ก็คือ เขาสิปลูกห่างเพื่อที่จะเก็บไว้หลายต่อ คือปลูกทีมันได้หลายครับไว้ยอดแต่พอเป็นตอแล้วไปเลยปุ๊บมันสิ ลำบ่ใหญ่แล้วมันสิไว้ได้ต่อบ่โดน ก็สิลองปลูกห่างเบิ่งว่าสิได้ต่อโดนบ่ ถ้าตัวนี้ มันได้ บ่ถึงเป้าสามสิบแต่มันได้ยี่สิบกว่าขึ้น ปีหน้าผมอาจจะปลูก ขยับออกอีกเป็นเมตรสี่สิบเพื่อจะให้สะดวกสบายในการ ใช้เครื่องจักรเข้าทำงานนะผม นี่คืออนาคต ครับตอนนี้ผมก็สิซับเป็นท่อนมาครับผม ผมสิซับแต่ที่จริงแล้วนี่เฮาซับเฮา ผมสิซับแค่สองตาสองตาเนี่ยคือจะเกิดจะเกิดทั้งสองเลยสามนี่ ปกติเขาก็ซับสามครับแต่สามผมคิดว่าบางเทื่อมันเกิดแค่สองหรือหนึ่ง แต่เฮาเอาสองดีกว่าก็คือนี่ ถ้าเฮาซับแล้วเฮาใส่กระสอบไว้ครับใส่กระสอบแล้วก็พรมน้ำไว้ บ่มไว้ครับนี่มันมันสิออกหากอันนี้แค่ หนึ่งคืนกับสองวันนะครับ หนึ่งคืนกับสองวัน มันกำลังจะออกแล้วครับคันเอาไว้สองคืนหรือสามคืนนี่พอดีเลยครับ นอนนี่มันสีสีสวดขึ้นเลยครับนี่ตัวนี้มันกำลังสีขึ้นแล้วนี่เห็นปะ นอนอมันสีสีสวดขึ้นแล้ว นี่ครับนี่แค่หนึ่งคืนกับสองวันนะครับนี่ นี่ ขึ้นแล้วครับเขาก็สิวาง วางแบบนี้ครับผมวาง ให้ให้นอนี่มันอยู่สองข้างครับผมมันอยู่สองข้างมันจะได้ขึ้นได้เร็วครับคันเข้าเครื่องปลูกนี่บางเทื่อมันอยู่สี่ผมผมผมขุดพอหลายครับมันอยู่อย่างนี้ ตัวนี้ครับมันกำลังขึ้นพี่มันโค้งมาพี่ เพื่อมันจะขึ้นได้มันกินเวลาไปหลายมือครับผม ถ้าอย่างนี้ปุ๊บก็คือออกมาปุ๊บไปได้เลยครับ ไปได้เลยอันนี้ก็คือจะลดเอาน้ำมาหดครับผมส่วนหดน้ำเขาก็สิเอาน้ำหดหดหดตัวนี้ครับผมเขาจะหดบนนี้เราจะไม่หลดลดใส่ลำอ้อยคันหดใส่นี่ปุ๊บอ้อยผู้ครับอ้อยมันจะลอยขึ้นแล้วมันจะพลิกซ้ายพลิกขวาก็คือเก่าครับบ่มีประโยชน์นี่เราสิหดนี่ปุ๊บแล้วดินตัวนี้ก็จะไหลลงมาทับทับไว้ปุ๊บก็คือ มันก็จะจะชื้นตลอดชื้นนานแล้วก็ถมไว้มันก็จะซุ่มอยู่ครับผม ตัวนี้ผมซบสองวันผมมันขึ้นแล้วครับมันมันขึ้นเยอะแล้ว โอเคครับอุ่นใจครับมันขึ้นแล้วเพราะว่าฟอนปุ่นห่างแห้งเลยผมห่างแบบ ห่างแบบแถวหนึ่งอ่ะแถวแถวยาวแบบนี้แถวยาวนี้ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดสิบเมตร มันสิเกิดอยู่ครึ่งต่อครึ่งเลยครับขันเอาอ่อยมาต่อกันมันหายหายเยอะมากเลย ครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมการในมาสมอ้อยต่อทั่วไปครับผมคนหนึ่งเขาก็สมกันที่สี่แล้วครับแต่นี้จะเป็นซ่อมน้ำ บางคนเขาก็บ่หดน้ำมันเสียงมันสิบ่เกิดครับเอาน้ำหดดีกว่าผมเพื่อความสบายใจ อ่ะโอเคครับ แล้วขอสมต่อนะครับ สมอ้อยประมาณสมต่อ